ขอพรสีแดงนะคะ ที่ทุกคนขอพรมาจากทางร้านแล้วก็ปริ้นออกมาแบบนี้นะคะ ติ๊กเอาไปทำอะไรต่อวันนี้มาบอกกัน เพราะมีหลายคนกังวลใจว่าไหว้เสร็จแล้วกลัวจะเอาไปวางไว้แถวนั้นเลยนะคะแล้วก็กลัวคนอื่นจะเห็นความลับ ติ๊กบอกเลยค่ะว่าร้านติ๊กนะคะ รักษาความลับไว้เป็นอย่างดี ไม่มีเล็ดลอดแล้วก็ไม่มีในเผยแพร่ในที่สาธารณะแน่นอนทุกคนสบายใจได้ หลังจากที่ไหว้พระแม่ลักษมีเสร็จนะคะ ที่ตึกเกสรติ๊กก็จะเอาใบสีแดงเนี้ยกลับมาบ้านจะเอามาใส่ขันแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกชื่อนามสกุลของทุกคนเลยที่ฝากไหว้ในรอบนั้นนะคะ ว่ามีชื่อนามสกุลอะไรแล้วก็ขออะไรบ้าง เสร็จแล้วนะคะ ขันนี้ก็จะอยู่ตรงหิ้งพระตรงนี้เลยนะคะ เราติ๊กก็จะสวดมนต์ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือน เพราะว่าทุกคนที่ขอพรมากับทางร้านนะคะ ติ๊กเชื่อว่าทุกคนมีบุญสัมพันธ์กันเวลาที่เราทำบุญหรือใครทำบุญนะคะ บุญก็จะเชื่อมสัมพันธ์กัน คนคนนั้นก็จะได้บุญนั้นไปด้วย หลังครบหนึ่งเดือนนะคะ ติ๊กก็จะไปที่วัดหัวลำโพงนะคะ เพื่อไปบริจาคโลงศพแล้วก็เอากระดาษนี้เผาไปด้วยนะคะ คนที่ฝากไหว้สบายใจได้นะคะ ทุกอย่างเป็นความลับไม่เคยเอามาเปิดเผยเลยนะคะแล้วก็ทุกคนได้บุญหลายแต้มหลายต่อมากนะคะ ไม่ใช่ติ๊กไปไหว้ขอพรให้เราก็จบแค่นั้นนะคะ ติ๊กอยากให้ทุกคนเนี่ยได้บุญไปด้วยกันที่เราทำทุกๆวันเนี่ยติ๊กสวดมนต์ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเชื่อมบุญแล้วก็ได้บุญนี้ไปด้วยกันค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ใครไหว้ร้านติ๊กขอให้ได้รับพรจากพระแม่ทุกคนเลยนะคะ